สวัสดีแฟนๆทุกคนครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ป๋องเดอะลิเวอร์ วันนี้ก็จะนำข่าวสารเกี่ยวกับสโมสรลิเวอร์พูลมาพร้อมเสิร์ฟให้กับชาวเดอะค็อปทุกคนเช่นเคย ส่วนจะมีข่าวใดที่น่าสนใจนั้นมาติดตามกันได้เลยนะครับ แต่ก่อนอื่นนั้นอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกนะครับเฮนโดกระหึ่มกัปตันคนแรกคว้าแชมป์ห้ารายการให้หงส์แดง จอร์แดน เฮนเดอร์สัน มิดฟิลด์ของสโมสรลิเวอร์พูลสร้างประวัติศาสตร์ให้กับตัวเองจากการเป็นกัปตันทีมหงส์แดงคนแรก ที่ได้ผงาดชูถ้วยแชมป์ถึงห้ารายการ หลังจากที่พาทีมเฉือนเอาชนะเชลซีได้ในศึกฟุตบอลคาราบาวคัพรอบชิงชนะเลิศ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา จากชัยชนะในเกมดังกล่าวทำให้สโมสรลิเวอร์พูลครองแชมป์ในรายการนี้ได้สูงสุดถึงเก้าสมัย โดยในเกมนี้ก็ได้สร้างสถิติต่างๆให้กับหงส์แดงไว้มากมาย โดยเริ่มต้นกันที่จอร์แดน เฮนเดอร์สันกลายเป็นกัปตันทีมคนแรกของสโมสร ที่นำทีมคว้าแชมป์ได้ถึงห้ารายการ ไม่ว่าจะเป็นแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกฤดูกาล สองพันสิบแปดถึงสองพันสิบเก้า แชมป์ยูฟ่าซูเปอร์คัพปี สองพันสิบเก้า แชมป์สโมสรโลกปี สองพันสิบเก้า แชมป์พรีเมียร์ลีกฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ และล่าสุดก็คือแชมป์คาราบาวคัพในปี สองพันยี่สิบสอง นี้เองนะครับ ส่วนฮาร์วีย์ เอเลียตและเจมส์ มิลเนอร์ก็ได้สร้างประวัติศาสตร์หน้าใหม่ไปเรียบร้อยแล้ว ที่สนามเวมบลีย์หลังทั้งคู่ได้ลงสนามในเกมนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา โดยทางเอเลียตเป็นผู้เล่นที่อายุน้อยที่สุดที่ได้ลงสนามให้กับลิเวอร์พูลในรอบชิงที่สนามเวมบลีย์ด้วยวัยเพียง สิบแปด ปีกับอีก สามร้อยยี่สิบเก้า วัน ในขณะที่มิลเนอร์ได้กลายเป็นผู้เล่นหงส์แดงที่อายุมากที่สุด ในการลงสนามที่เวมบลีย์ด้วยอายุ สามสิบหก ปี ห้าสิบสี่ วัน มากกว่าเจ้าของสถิติปัจจุบันคือเคนนี่ดาวกิตไป ยี่สิบสอง วันนะครับ ส่วนทางเวอร์จิล ฟาน ไดจ์ปราการหลังพันแกร่งของทีมกลายเป็นนักเตะรายที่สามที่ได้รับเลือกให้เป็น Man of the Match ทั้งในนัดชิงชนะเลิศในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกและนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลลีกคัพ โดยเป็นรายที่สามต่อจากสตีฟแม็กมานามาและดิดิเย่ ดร็อกบา ขณะที่ควิวิน เคลเลเฮอร์นายทวารมือสองของทีมที่ได้โอกาสลงเฝ้าเสาในนัดชิงชนะเลิศคาราบาวคัพก็ทำสถิติในการดวลจุดโทษเอาชนะได้มากที่สุดในรายการนี้ถึงสามครั้ง โดยก่อนหน้าที่จะเอาดวลจุดโทษชนะเชลซีได้ เขาก็เคยเอาชนะในการดวลจุดโทษมาแล้วสองครั้งก็คือการเจอกับอาร์เซนอลในรอบสี่ของฤดูกาล สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ และเอาชนะเลสเตอร์ซิตี้ได้ในรอบก่อนรองชนะเลิศของซีซั่นนี้นะครับ เจอร์เก้น คล็อปป์กลายเป็นผู้จัดการทีมชาวเยอรมันคนแรกที่คว้าแชมป์ในรายการนี้ได้สำเร็จ และเป็นที่และเป็นแชมป์ที่สิบของกุนซือหงส์แดง โดยคว้าแชมป์กับโบรุสเซียดอร์ทมุนด์สโมสรเก่าได้ห้ารายการและลิเวอร์พูล อีกห้ารายการ โดยคล็อปป์ได้ให้สัมภาษณ์ไว้ว่านี่เป็นเพียงจุดเริ่มต้น และเป็นเพียงแค่ถ้วยใบแรกในปีนี้ เรายังมีอีกสามรายการที่ให้ต้องลุ้น และเราก็ต้องทำงานกันหนักต่อไปเพื่อสร้างประวัติศาสตร์เป็นทีมแรกของเกาะอังกฤษที่เหมาได้สี่แชมป์ในฤดูกาลเดียว ฟาวเลอร์ชี้มีเพียงแค่สองแข้งเท่านั้นที่เข้ามาแทนที่บังโมณเดชน์ได้ ร็อบบี้ ฟาวเลอร์ตำนานของทีมลิเวอร์พูลออกมาแสดงความคิดเห็นว่ามีเพียงแค่คิลิยัน เอ็มบัปเป้ดาวซัลโวของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมง และเออร์ลิงฮาแลนด์ศูนย์หน้าจอมถล่มประตูของทีมโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ที่ทางฝั่งหงส์แดงควรจะดึงตัวมาร่วมทีมในกรณีที่เสีย โมฮัมเหม็ด ซาลาห์ไป โดยปัจจุบันซาลาห์มีสัญญาอยู่ในถิ่นแอนฟิลด์เหลือเพียงแค่สิบแปดเดือนเท่านั้น แม้ว่าทั้งสองฝ่ายจะพยายามเจรจาในการเร่งต่อสัญญาฉบับใหม่ แต่เรื่องนี้ก็ยังไม่มีความคืบหน้าชัดเจนใดๆ แถมในฤดูกาลนี้ดาวเตะชาวอียิปต์ทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยม โดยที่เขากระหน่ำซัลโวไปแล้วถึง ยี่สิบเจ็ด ประตูรวมทุกรายการจากการลงสนามไปทั้งหมด สามสิบเอ็ด เกม จึงทำให้สาวกเดอะคอปเกิดความวิตกกังวลว่าจะเสียสตาร์ดังรายนี้ไปให้กับยักษ์ใหญ่ทั่วยุโรปที่กำลังให้ความสนใจ และเนื่องด้วยการที่เรียกค่าเหนื่อยสูงจนเกินไป จึงเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทางสโมสรชะงัก และยอมถอดใจที่จะไม่ต่อสัญญากับแข้งรายนี้ และด้วยเหตุผลดังกล่าวทำให้ฟาวเลอร์ดาวเตะ ในอดีตเจ้าของสมญานามเดอะก็อดซึ่งซัดไปถึง หนึ่งร้อยแปดสิบสาม ประตูสมัยค้าแข้งในถิ่นแอนฟิลด์ชี้ว่าหากในที่สุดแล้วซาร่าเลือกที่จะออกจากสโมสร เขาเชื่อว่ามีนักเตะเพียงแค่สองรายเท่านั้นที่มีศักยภาพมากพอต่อการย้ายเข้ามาเป็นตัวแทนของแข้งรายนี้นั่นก็คือเอ็มบัปเป้และฮาลันด์นั่นเอง เหมือนกับแฟนบอลลิเวอร์พูลทั่วโลกที่ผมอยาก ให้สโมสรต่อสัญญาใหม่กับโมซาลาห์และซาดิโอ มาเน่ ฟาวเลอร์กล่าวไว้เมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาต่อเดอะมิเรอร์ ถึงดาวเตะทีมชาติเซเนกัลซึ่งเหลือสัญญากับหงส์แดงอีก สิบแปด เดือนเช่นกัน ผมไม่คิดเหมือนคนส่วนใหญ่ที่เชื่อมั่นว่าการสมคบคิดที่จะกำจัดทั้งคู่ออกจากสโมสรเพื่อแทนที่ด้วยนักเตะหนุ่มหรอกนะ อดีตดาวเตะขวัญใจแฟนบอลลิเวอร์พูลในวัย สี่สิบหก ปีกล่าวเสริมว่าคำถามคือหากพวกเขาไม่ต่อสัญญา พวกเขาอาจจะถูกขายในช่วงซัมเมอร์ แล้วลิเวอร์พูลจะต่อกรกับแมนเชสเตอร์ซิตี้ ในฤดูกาลหน้าไหวหรือ ไม่เช่นนั้นพวกเขาก็ต้องเซ็นสัญญากับคิเลียน บัปเป้และเออร์ลิงฮาแลนด์มาแทนที่ทั้งคู่ แต่การใช้เงินนับ เป็นพันล้านก็ไม่ได้การันตีอะไรหากจะมองดู ถึงกรณีของโรเมลู ลูกากู ทั้งสองสามารถแทนที่พวกเขาได้แต่หากทั้งคู่ ยังเล่นได้ต่ออีกห้าปีอย่างที่คล็อปป์บอก แล้วจะพยายามแทนที่ทั้งคู่ทำไมโดยเฉพาะในเมื่อเขารู้ระบบของคล็อปป์อย่างทะลุปรุโปร่ง ด้วยเหตุนี้ผมจึงคิดว่า มีข่าวการต่อสัญญาในที่สุดและผมคิดว่ามันทำให้พวกเขาเซ็นสัญญากับดิโอโกโชตา ลุยดิอาร์และคนอื่นๆ ซึ่งไม่ได้เป็นตัวแทนของทั้งคู่แต่เป็นการเพิ่มขุมกำลังในเชิงลึกเพื่อให้พวกเขาได้พักมากขึ้นมันจะทำให้พวกเขาเล่นได้นาน ขึ้นขึ้นไปเกินอายุสามสิบปี คาร่ากลับลำขอโทษคล็อปป์หลังเคยสบประมาทเรื่องส่งเคเลเฮอร์ลงนัดชิง เจมี คาร์ราเกอร์อดีตกองหลังของทีมหงส์แดงลิเวอร์พูลและ commentator ชื่อดัง ได้ออกมาขอโทษเจอร์เก้น คล็อปป์ผู้จัดการทีมลิเวอร์พูลในกรณีที่เคยวิพากษ์วิจารณ์ในเรื่องการส่งเควิน เคเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาในลงเฝ้าเสาในเกมคาราบาว คัพรอบชิงชนะเลิศเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา ก่อนที่จะเริ่มเกมรอบชิงชนะเลิศคาร์ราเกอร์ได้ ตั้งข้อสงสัยไปยังกุนซือชาวเมืองเบียร์เรื่องการตัดสินใจที่จะใช้นายทวารดาวรุ่งรายนี้ลงเล่นในเกมนัดชิงคาราบาวคัพ ที่ปะทะกับเชลซี เนื่องจากเกมนี้มีถ้วยรางวัลเป็นเดิมพันโดยให้อลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีม อยู่บนที่มานั่งสำรอง แต่ทว่าในเกมนัดชิงชนะเลิศนั้นเคเลเฮอร์กลับทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมช่วยให้ทีมรอดพ้นจากการเสียประตูในช่วงเวลาปกติและเป็นคนซัดจุดโทษปิดบัญชีพาทีมคว้าแชมป์มาครองได้สำเร็จ หลังจากที่ลิเวอร์พูลคว้าแชมป์ได้แล้วนั้นคาร์ราเกอร์ได้ออกมากล่าวถึงเรื่องนี้ว่าก่อนเกมคู่นี้จะเริ่มต้นนัดชิง คาราบาวครับ ผมได้ตั้งคำถามไปยังตัว เจอร์เก้น คล็อปป์นิดหน่อยในเรื่องการส่งเควิน เคเลเฮอร์ลงเฝ้าเสาเป็นตัวจริง แต่แล้วผมก็รู้สึกว่าตัวเองโง่เขลาเอามากๆที่คิดแบบนั้นผมต้องขอโทษคล็อปป์ด้วยเพราะเคเลเฮอร์คือฮีโร่ที่พา ทีมคว้าแชมป์ไปได้ในที่สุด ไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้พวกเรา ชาวป๋องเดลิเวอร์ ที่จะนำเสนอ ผลงานดีๆนำมาสู่สายตาให้กับ แฟนบอลทุกๆท่าน ขอบคุณครับ